เอ้ยได้ฟาร์มโควินสักที
ต้องไม่โดนโมลิแล้วปะ
อยู่ที่ว่าจะเป็นตัวอะไร
อยู่แมทเทพหน้าประตู
ไปตรงกลางเลย
ดันระบาย มันอยู่ไม้วัวดันระบาย
เนียนเนียน เนียนตรงนี้ดีกว่า
ปั่นอยู่เครื่องแถวไม้วัว
เฮ้ยเขาผ่านกูไปแล้วกูอะโคตรเนียนจริง เขาไปเนินนะไปตรงที่เราเกิดอะก็เด็ด
ผมไม่ได้เกิดกับพวกคุณนะดิประเด็น ผมอยู่คนเดียวหัวเดียวกระเทียมรีบ
เขากลับมาแล้วเขามีรูน เขาตามเดวิดเขาตามโดราเอมอน
มันคือ The White
ใช่แหละ
อยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็ก
วิ่งหาเฮกแฮกรูน เจอโทเทมธรรมดาหนึ่งอัน
ปั่นกลางๆให้หมด
จริงๆปั่นไปเลยก็ได้นะเฮกลุม
เครื่องที่กูปั่นเครื่องแรกมันอยู่ใกล้บ้านเล็กไงเขาเล่นบ้านเล็กอยู่พี่ฮะ
อ๋อ ปั่นได้ ได้ทั้งวันวาโดราเอมอน โหดจริง
เพื่อนเอาเหรอ
ตรงนี้ไม่มีไม่มีโทเทมในเมทเทพตรงนั้น หรือว่าโทเทมอยู่ตรงนู้น
เขาฉีกจากบ้านเล็กไปแล้วนี่
ใช่อยู่ไม้วัว เราข้ามเครื่องนี้ไปก่อนดีกว่าพัด
โอเค
กูปั่นอยู่ข้างบ้านเล็กอะ
มันจะได้โซนไม่ได้
ข้างบ้านเล็กอะ
ตรงนี้ไม่มีโทเทมหรอมันควรมีสักอัน
ปั่นเลย
น่าจะอยู่ตรงทุ่ง
มีคนเปิดกล่องครับ
ตรงนี้ไม่มีโทเทมเลย
อะไรกันครับเนี่ย
มึงดูไอ้คนไร้ประโยชน์เดินเดินนู่นเดินนี่อยู่นะ
<laughs>
<laughs>
กล้าไปใจเหลือง
เฮ้ยปั่นเครื่องนี้ดีกว่า
กูเอากล่องม่วงมากล่องพยาบาล
กูเอากล่องม่วงมาเหมือนกัน
ปั่นเครื่องหน้าประตูอยู่อะเครื่องที่มีคนแคสโทเทมไป
โอเค
รู้เลยนะครับใครแคสโทเทมอะ <laughs>
แม่งได้ทั้งวันว่ะ
ได้ทั้งวันจริงเขาโหด
เออเอาเรื่องโดราเอมอน
ไม่โดนตีอ่ะกำลังจะพูดว่าไม่โดนตีเลย
<laughs>
มีความเป็นไปได้ไหมว่าจะมีเอ่อโทเทมไฟอยู่แถวนี้
เฮ้ย ไม่
มีเป็นโทเทมธรรมดา
โทเทมไปน่าจะมุมโน้นแหละ
มีเป็นโทเทมธรรมดา มันคงไม่อยู่ติดกันสองอันหรอก
มุมตรงข้ามเพื่อนอะฝั่งนู้นอะ
อืม
ฝั่งเครื่องเสร็จอะน่าจะโทเทมอยู่ตรงนู้น
อุ้มแล้ว
เครื่องนี้ห้าสิบมีธานา
จะช่วยเพื่อนต้องระวังนะเนี่ย เพราะว่ามีโมริ
โมลิ รอเฟสสองก็ได้ไม่ก็ช่วยแบบใกล้เฟสหนึ่ง
ช่วยได้แต่ต้องไกลๆไง
เราควรเอาเวลาปั่นปั่นไฟก่อนเว้ย
เดี๋ยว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  เข้ามาเข้ามาครึ่งนี้
เพราะมันโมลิอะ
เขาไล่ใครอ่ะ
ให้กู
เออเออเดี๋ยวไปช่วยให้เดี๋ยวไปช่วยให้
เครื่องนี้เสร็จเครื่องนี้เสร็จ ประตูอยู่ตรงเครื่องเสร็จนะ
เขาดิ้นนะ
มีประตูหนึ่ง เดี๋ยวลองดูตรงรถเคนดิมีโทเทมไหม
หลุด กูหลุดกูหลุดมันกลับไปซ้ำ
เออ
รถเคนไม่มีโทเทม อะไรเนี่ย ไม่มีโทเทม
บ้านเล็กบ้านเล็กเพื่อนแคนมาไปแล้ว
ป้อง ตามกูตามกู
เพื่อนมันแคนมาไปแล้วมันเด่น
อยู่กูอยู่กูอยู่กู
อยู่กับก้าก็ดีละมันได้ไม่โดนโมลิ
กูไปเล่นคอกวัวแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเห็นเห็น อุ้ยโดนอีก
ไอ้มันเจ็บๆอะไรแถวนี้
อยู่บ้านเล็กด้วย
ช่วยด้วยพี่ยาน
อยู่โดราเอมอนละ
อยู่กู เขาเขาหลงเขาหลงดงข้าวโพด
อยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็ก
เขาหลงดงข้าวโพด
killer อยู่บ้านเล็ก
เอ้ยเดี๋ยวกูฮิวเองก็ได้
ข้ามาแล้วข้ามาแล้ว ไอ้ข้า
ดูแล้วดูแล้ว
ตามก้าอยู่
ตามอยู่ตามอ้าว
ก้าต้องหนีจนกว่าขาแมงมุมจะไม่กระดิก
ดูแล้วดูแล้วดูแล้วอยู่กู ตีปลาไม่โดนปลาไม่โดนได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เขาเปิดตู้เขาเปิดตู้เขาเปิดตู้เออ
เปิดประตูบ้านเล็ก
ปั่นกับดาไว้อยู่ อย่ามาตรงรถเคนแถวบ้านเล็กนะเว้ย
อยู่กูอยู่กูอยู่กู
เออเออเออฮิวตัวเองแป๊บ
เสร็จเสร็จเสร็จเครื่องนี้เสร็จ แต่โทเทมไม่เจอเลยอะ โทเทมน่าจะอยู่ในทุ่งมั้ง
กูเจอแต่โทเทมธรรมดาสองอัน
โอ้โห
เจอเออเจอโทเทมธรรมดาอีกอันหนึ่ง
เอ้า ขวานหมดกำลัง
อยู่มุมทะแยงกับก้าเอ้ยอยู่มุมทะมุมทะแยงกับพัดอะ อันนี้โทเทมธรรมดา แค่อยู่ กำลังปั่นไฟกับเพื่อนเครื่องสุดท้ายอยู่
ไปเลยไปเลย เดี๋ยวกูรอช่วยเอง
เออไปเติมขวาน
ถ้าก้าโดนไล่บอก
เดี๋ยวเดี๋ยวกูบอกเดี๋ยวกูบอกอะ
โอเคโอเค
เนียนไว้ก่อนนะ
เดินเดินเดินไปหาพวกมึงสองคน
โอเคช่วยแล้วนะ แต่ถ้าช่วยปุ๊บมันน่าจะกลับมาซ้ำ
ช่วยเลยช่วยเลยกูกูฮิวเร็ว
โอเคโอเค
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ฮิวไว้นะนะ
มามามา
กูฮิวดีกว่ากูฮิวเองดีกว่า
เพื่อนเล่นอยู่ในมีดอะ มึงใช่ป่ะอาร์ต
อ่าเล่นอยู่เล่นอยู่อยู่แมทเทพ
เออ ข้างบนรถนี้จะมีไหมวะ
เฮก เฮกรูนแตกแฮกรูนแตกยัง
ยังยัง ดูสัญลักษณ์ข้างขวาจอ
อะไรกันครับเนี่ย
ไม่เจอ
อุ้ย
โอ้ no
พวกมึงหาไม่เจอ
หาไม่เจอหาไม่เจอ เฮ้ยปั่นกันแบบนี้เลยเหรอ
เสร็จเสร็จ
มีอะดรีนาลีนนะมีอะดรีนาลีน
ตามกูตามกู
กลับมากลับมาเฝ้าเฝ้าเฝ้าไล่ดาไว้ไล่โดราเอมอน กล้าดึงได้ดึงได้มีอะดรีนาลีน
กูเปิดประตูให้
โอเค go
เปิดประตูนู้นเลยนะ
ประตูเนินนะประตูเนินแต่กำลังเปิด
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โดเรมอนอยู่ไหนวะ บอกให้เร็ว
เฮ้ย
วนมาวนมา
ต้องบล็อก ต้องบล็อกโดเรมอนนี่วะ
วนมา โอ้แตก
แล้วมันตายแล้วหมดลิ
โมลิ
ประตูเนินประตูเนินห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่อุ้มด้วยอ่ะ
ไปอุ้มไปอุ้มไปอุ้ม เออ
กล้าวิ่งไปประตูพัดเลยก็ได้
เออ
กลับมากลับมาอยู่ดูกับโดเรมอน
ไปรอช่วยฮิวดิ
เฝ้าอ่ะเฮ้ยแต่มันไม่อุ้มนะ เติมขวานเติมขวาน
หมดกำลัง
ถ้างั้นถ้างั้นกูเอา
ดึงแล้ว
บอกให้มันด้วยบอกให้มันด้วย
มันบล็อกไม่ได้อ่ะ
โอเคไม่เป็นไรช่างมันเถอะ ช่วยเต็มที่ละ
ตาติดจ้า
เดี๋ยวขอฮิวตัวเองแป๊บหนึ่ง
รอแป๊บ เฮ้ยไฟฉายเดี๋ยวไฟฉาย
เพิ่งเห็นเหรอ
ก็ไฟฉายเหลืองปะ แต่มันโมลิไงเพื่อน
ใช่
มันน่าจะโมลิเหลืองปะ
เฮ้ยมันไม่อุ้มมันไม่อุ้ม
มันน่าจะโมลิเหลืองไอ้ยมันมันอยู่กูมันอยู่กูอยู่ในบ้านเล็กอยู่ในบ้านเล็ก
มันไม่อุ้ม รอไว้รอไว้
อยู่ในบ้านเล็กอยู่ในบ้านเล็ก
รอไว้ครบเพื่อนอยู่ครบเพื่อนอยู่
ปาไม่โดนปาไม่โดนปาไม่โดน
ดึงแล้ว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 
กลับไปแล้ว บังไว้บังไว้บังไว้
โดเรมอนอะไรเนี่ย What are you doing โดเรมอนบังไว้บังไว้บังเพื่อนไว้
โอ้ บังเลยบังเลยบังเลยเออต่อต่อต่อกูเบียดให้กูเบียดให้ต่อไปไป
บังไว้ สวยสวยสวย
มึงมึงอ่ะต้องบังมึงอ่ะต้องบังอันนี้ยังไม่มีคนเปิดเลยนี่ว่า บังไว้บังไว้กูเปิดให้กูเปิดให้กูเปิดให้
สวยสวย
Go go
หาโดเรมอนหาโดเรมอน
go ดิ go go ไอ้
เอาเลยเอาเลย
go โอ้โหไอ้
เอาไอโดเรมอน
คนก็อุตส่าห์บอกให้ ไอเวน
ไอ้ทำไมมันไม่เดินวนออกไปวะ
เออ งงมาก เรียบร้อย หน้าประตู โมลิ
โอ้โห
เอ้ยสกไอ้โฟโต้บอมเร็ว <laughs> บอส บอสอีก บอสอีก
หมดแล้ว
อ่ะหมด <laughs> นั่งจ้อง นั่งจ้องเดยวไว้ดิ นั่งนั่งย่อ นั่งย่อแล้วจ้องเดยวไว้
เมื่อไหร่อ่ะเมื่อไหร่ออกอ่ะ
ไว้อะไร
อ่ะ
ตั้งใจมาไม่โดน
ใครก็ได้ <laughs> น่าสงสารเขาจริงๆ
โมลิแดงด้วยนะ จีจี บางให้ตั้งนาน ขี้เกียจพิมพ์ ช่างมันเถอะ